XD ว้าวอย่ามึงก็เถิบมึงก็เถิบ XD เดินมาถ้ามึงหนีก็ตะเลิดก็ตะเลิดอะนาทีนี้กูจะเกิดถ้ามึงหนีเปล่าว่ามึงที่ตัวมีระเบิด Let's get it ถ้าเกิดมาเล่นกับกูมึงคงจะ
มีมารยาทเรามีมารยาท
อุ้ยแหลมมาทันเลยเฮีย
แต่เขาดูน้อยๆนะฮิโรชิอะ
ถ้าเราแพ้นี่เสียนะเมื่อกี้
เออมึง
พี่เปาคนเดียวก็เหลือๆแล้ว
ไม่ออกไม่ได้เลยใช่ป่ะออกไม่ได้
ไม่ได้แล้วพี่ไม่
ออกได้พี่
อย่าไปอะไรนะอย่าไปบั
กลับมาไม่ได้
ไอเฟรมพี่เลนไม่อยู่
ไม่แพ้หรอก
ต่อให้กล่องปิดแล้วกล่องเปิดแล้วยังออกได้อยู่ใช่ไหม
ไม่บัฟแต่ว่าแซะได้ใช่ไหมครับพี่อันนี้
แค่ตะโกนตายมันก็ด่าอะไรเหี้ย
อันนี้สันดานหมาหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะก็บอกห้ามบัฟอ่ะ
อ๋อห้ามต้องแซะโอเค คนที่อะไรตายไปด้วยตีไปด้วยกดเอ็นไปด้วยไอ้เหี้ย
เอาทำไมอ่ะ
คนที่อะไร
เราไม่เป็นกดเอ็นไม่ปล่อยอ่ะ
ไอ้เหี้ยล่าสุดได้ข่าวว่าได้แทงยาวเท่าไหร่ตัวที่ได้ยิ้มเลย
เอาอีกเอาอีกเนี่ยเอาอีกก็มันช่วยไม่ได้เขาวิ่งมาโมงเอง
ตีโคตร
มาแล้วมา
ลอง
มาแล้ว
ไปสัตว์
20 วิ20 วิ
เอ้ยมึงอย่าเมินกันนะเฮ้ย
พี่เปาอย่าเหม่อพี่เปาอย่าเหม่อพี่
อย่าเมินนะ
เฮ้ยข้างหน้าไม่โมงนะข้างหน้าไม่โมง
ว่างจักหน่อยป่ะนะ
เอาพี่เปาไม่เล่นไม้อ่ะพี่เผื่อมีตัวแบบแทงยาวมาใส่พี่บ้างอ่ะ
เพื่อนเดียวกัน
เฮ้ยมึงเมิน
8 วิ 8 วิ 8 วิ เอาหน่อยดิ
จะไป
ตายเยอะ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 
อุ้ย
ตายเยอะเอ็มดี
เอ็มดีช่วยเพื่อนหน่อย เพื่อนหน่อยเอ็มดีตรงกลาง
ตายตาย
ขัดให้ขัดให้ขัดให้
ชุบเพื่อนดิมาชุบเพื่อนดิชุบหน่อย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 
เล่นไปเล่นไปเล่นไป
เดี๋ยวกูตาย
กันกูกันกูครบ
เล่นไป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 ใครชุบชุบชุบ
พี่กึ่งตายเลยชุบตายพี่กึ่งตาย
สวยโอ้โหไอ้เหี้ยคืนจัดไม่ได้ไม่ต้องทำอะไรเลยคืนแล้ว
ตายยาวเลย
ไอ้ตามชุบแล้วไอ้ตามชุบแล้ว
โอ้โอ้ยโอ้ย
อุ้ยใครเจ็บหน้า
อันนี้ไม่บัฟเนาะ
เอ็มดีโฟไปเอ็มดีโฟไป
ชิว
ไปตาสวย
ชิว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 
ลงบนเมืองเดี๋ยวมันเดี๋ยววงก็บีบเดี๋ยววงก็บีบไม่ต้องไปไม่ต้องไปเดี๋ยววงบีบ
เข้ามาพอแล้วไม่ต้องพูดแล้วเข้ามาเลย
เชี่ยคนเราแม่งเยอะจัดอ่ะ วิ่งไปก็กลืนแล้วอะ
เอ้ยผมถือศพเขาอ่ะผมไม่รู้อ่ะ
วางดิ
ไม่เป็นไรพี่ขอโทษ
อีโมยังสวยพี่อีโมยังสวยพี่เปาพี่อะ
ธรรมดาน้องชินละ
เชี่ย
ผม
คือตอนเนี้ยพูดตรงอ่ะไม้ก็ได้มีดก็โดนอ่ะ
เชี่ยวดีได้หมดทั้งสองเลยเหรอปืนก็ยิงแม่นปะ
ปืนก็คมอ่ะใช่ไม่มีเป้าเลยนะพี่ไม่เล่นเป้าเลยนะๆใช่ใช่
เอาดี โอ้โห
เวลายิงแบบตายิงอ่ะยังโดน
ไม่ใช่มนุษย์ละอันนี้ แต่ผมไป
ก็ล่าสุดอ่ะเขาเปิดรับสมัครแล้วอ่ะ
รับสมัครอะไร
ร้านปะยางในเมืองอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เอ้า ยิงยางแตกตลอดเลย เที่ยวแล้วกันวะ
โอ้โหไอ้กิจการใหม่มาในร้านปะยางอ่ะ
เขาบอกโดนกระสุนจากใคร
อ๋อใจมากที่ใจมากไปเช็คชื่อเช็คชื่อใจมาก
ใจมากน้องน้องใจมากไม่ใช่
ใจมาก ใจมาก
ใจมากเบิร์ดแม่ของ
ใจมาก
ชิมนี่
ใจมากวาซ่าน
บ้านพี่เขืออยู่ไหน
ไอดีบีสีดำ
คืออะไรวะ
ใจมาก
ใจเหรอ
คุยแล้วใช่ไหมพี่ชายเขาว่าอะไรไหมพี่
ใช่เขาไม่ว่าอะไร
บอกว่าบ้านผม
เข้าใจ
ครับ
ครับ
ใจมากใจมาก
โอ้ ไม่มีตังค์ เดือนหน้าครับ
บ้านจ่อยครับเข้าแถวเป็นบ้านนะครับฮัลโหลครับคุณหมึก
หมึกมันเมาหมัดม่วงเขาบอก
อยู่ตรงนี้พี่หมึกพี่หมึกตรงนี้
เขาเป็นพ่อพี่จริงหรือเปล่าพี่หมึก
อยู่ด้วยได้ไหมพี่คนไร้บ้านอ่ะ
ลูกเลือกหมึก
ได้
ไม่ว่ากันเนาะ
ไม่เวลาแก๊งไงน้องเวลาแก๊งไงต้องแยกแยะไม่มีสถานะ
เฮ้ย ยืนผิดบ้าน
บ้านแบ๊ก
บ้านจะต่อกับบ้านต่อ
ครบครบครบครับครบครับ
บ้านแลน
ครบครบครบ
บ้านบัส
ครบครบ
อันนี้เสร็จนี่ไปซ้อมกันเลยเหรอพี่เปา
พอนลาที่เหลือครบ
ใช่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 
โอ้ซ้อมมาทุกเราวันที่26นี้ต้องเข้ามากี่โมงพี่
6 โมง
6 โมงนะโอเค
บ้านลาเลนครับ
ครบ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 
มีกันอยู่3 คน
บ้านพี่วาเลน
ไอ้โลมลาที่เหลือครบ
ดีละไม่ต้องตาม
บ้านมะเขือ
บ้านนี้ดูอบอุ่นยังไงไม่รู้เนาะ
ผมเนาะ
ครบจนเกินไหน
เคไม่มีคนขาดลาสอง
ไอโลมมันมาแล้วแต่ว่ามันอันนั้นเฉยมันเข้าไม่ได้ติดคิว
บ้านลุงแม็กกับบ้านลุงอาติ
ไปซ้อมเลยปะ
ทุกคนไอเรื่องซ้อมเราคุยหมดแล้วเนาะเดี๋ยวพอไปยืนตรงนู้นปุ๊บมึงไม่ต้องตีกันเล่นอ่ะแรกๆจะตีกันเล่นตีกันไปแต่พอเพื่อนมารวมกันสัก20-30 คนแล้วยิงนิ่งรอซ้อม
ขอย้ำสถานที่นิดนึง
เซิร์ฟ3เซิร์ฟ3เวอร์3โกดังสนามบินตรงเสาแดง
ไปได้เลยใช่ไหมครับพี่
ถอดเสื้อนะถอดเสื้อนะ
ครับถอดเสื้อครับ
เอ้ยถ้างั้นไปซ้อมเสียไม่ได้ก่อนก็ได้นะแล้วเดี๋ยวค่อยไป XD ก็ได้เพราะมันเซิร์ฟ3เหมือนกันอะ